สวัสดีจ้า วันนี้ก็จะมาถ่ายชีวิตท้องนาท้องทุ่ง ยกยอแบบบ้านๆ ให้ FC ได้ชมกัน น้ำในคลองก็เริ่มแห้ง คนก็มายกยอ ก็มีปลาเหมือนกัน ไม่มากก็น้อย มาหึงเหรอ
นี่ได้ปลาบ่พอกำดอก
โอ้ จะหามา ตึกแปลงเนี่ยมันมีเนาะ โอ้ หญ้าก็ดูไก่เพิ่นก็หลายกันเนาะ
หลายว่ะ หญ้าเต็มเลยของใบที่จริงที่เคย
ต้นอันนี้ถืกน้ำบ่ได้ที่ ถืกน้ำก็เน่าท่วมแหละ
ไอ้ไม้สักเหรอ
เออ ไม้สักเนี่ย มันชอบอยู่โน้นๆ ตัว โอ้ ก็ถืกนี่นี่
ก็ถืกอยู่หั่น
ก็แบบนี้แหละเนาะ
ยกนะ
เจ้ากระดงหัก กระดงมันใหญ่ของมันนั่น
1.5
ฮะ
1.5
อ๋อ
มันไอ้กระดุง อันนั้นห้างมันบ่คาดอก ปลาอันนี้มันรอดไปหมดนี่ แต่กระดุงรุ่นนี้แหละยังสิได้กินมัน รอดไปหมด
เจ้าบ่ได้เอาเพียงมาตักเหรอ
บ่
เฮ้ย ปัญหาปลาสะงงสะแงงเด้ล่ะ
บ่ได้หยังมาตัก
ปัญหาถืกปลาสะแงงบีบ เมื่อวานนี้เพิ่นตึกกันได้หลายเด้
เออ ได้หลาย
เออ พุ่นน่ะ ทางพุ่นน่ะ
น่าจะกินเขาก็ไปได้ครึ่งของเมื่อวาน
อ๋อ
ไปสวยแล้ว
ยายออดได้หลายตัว มื้อซืนนั้นแฮ่งได้หลาย
ได้ 12 กิโล
เออ
ยายออดน่ะ
เราบ่ห้าวเอา ห้าวเอา
โอ้ ก็ห้าวเอา ห้าวเอา
เพิ่นเอาไปขายโลเท่าใดบุเรา
โอ้ย ปลาน้อยเราขายโล 25 บาทเลยนะ บ่ได้ครัวบ่ได้หยังนะ ขายส่งนะ
โอ้ โล 25 บาทก็เอาแล้ว 10 โลก็ได้ 200 กว่าบาท ไว้กินแด่หยังแด่
เออ ขาย 30 โอ้
เขามารับไป เขาก็เอาไปครัวอีกไปขายเนาะ
แม่น ตัวมันบ่ใหญ่เห็นไหม ข้านหั่นน่ะ ถ้ามันใหญ่อีหลีเขาก็ขายเด็ก
แม่น
มีแต่รุ่นนี้เลย ที่มันก็บ่ถืกเด้ ปลากระแดงตัวเดียวพอแล้ว
ก็ยังดี มันก็ตัวใหญ่เติบได้ล่ะ
โอ้ย แดดอุบาทว์แดด มันฮ้อนวะ แดดเผา
ฮ้อนอีหลีแหละ มื้อนี้แดดแฮงเนาะ ข้อยก็บ่ได้เอาหมวกมาซ้ำนี่ ทุกมื้อเขาก็เอาหมวกมาเด้ มีคนตึกอีกแน่ทางพุ้นนะ
โอ้ย ส่งเขาบักโลดอยู่เบิ่งนี่
อ๋อ
นาเขาอย่างเงี้ยมันได้กระสอบปุ๋ยนึงมัน
โอ้ เขาก็ใส่อยู่หั่นล่ะ มีคนอยู่เหรอ
จักเขาไป ยังเขามันใส่ให้แล้วตรงหั่นนะ เขามายามมื้อเช้า มื้อเช้านี่เขาได้กระสอบปุ๋ยนึง
โอ้
มีแต่ปลา
ยก เจ้าก็ยกบ่ไหวเลยยา เจ้าก็กุมบ่ไหวเนาะ แล้วก็ได้ เออ พามาเบิ่งลี่ใหญ่ เมื่อเช้านี้ได้ตั้งเยอะ เขาบอกว่าได้เป็นกระสอบเลย น้ำเริ่มลดละ ลี่นี่เพิ่นใดนะเนี่ย เพิ่นใดเนี่ย ฮะ บ่ ลี่นี่เพิ่นใดเนี่ย มื้อเนี่ย
มื้อน้ำหลายๆ ทางใดอยู่
อ๋อ
แม่รุ่นปลาลูกปลาเนี่ย
โอ้ เนี่ยมามึงอยากจะกินได้ตั้งหลายเนี่ย สิได้ยกขึ้นเบิ่งดูนะ นั่นน่ะ โอ้ ต้องหมั่นขยันอีหลีเด้อ ไปขี้คร้านคือข้อยนี่บ่ได้กินดอก ไป เฮาเหลียวบ่เห็นเนาะ แล้วก็ได้ แล้วแต่มันสิลอยมาตัวเนาะ นั่นแหละนะ
ซื้อก็ว่ากกนั่นแหละ แต่ก็เหลืออยู่ห้าหยดๆ
อยากได้ใหญ่สั้น กกสองนี่เท่าใด
ซื้ออีกเข็ม 120 บาท
ซื้อจักสองสามดางมันก็ซื้อไปใช่ไหม
มันบ่ค่อยมีเงินซื้อจนปาน
เออ มันก็บ่แพงนะเนาะ ซื้อสามดางมันมาตั้งเรียงใส่หลาย ยกดางนั่นแด่ ยกดางนี่แด่ตั๊ว
คือว่าเก่งแท้ จะได้แต่สามสี่ดางคนเดียวนะ
เอ้า
บ่ถืกวันเนี้ย บ่ถืกวันเนี้ย
ปลามันนั่นแล้วนี่
ปลามันลดแล้ว
บ่ลดดอก มันเมื่อย มันบ่อยากลอยน้ำแล้ว
บ่ค่อยวิ่งแล้ว
เออ
เดิน
ในเนี้ยได้หลายปานใด
บ่ ได้น้อยเดียวนึงเนี่ย หาจะมาตอนที่ก่อนเที่ยงหน่อยนึง
อ๋อ โอ้ น้ำแห้งหลายเนาะ โอ้ ปูนานี่มันแท้ๆ เด้อสิเจ้า ปลาก็มันมัน เมื่อวานนี้ค่อย
แดงมันเด้อเนาะ
ฮะ
กันไอ้ท้องมันน่ะมีแต่มัน
ไอ้แก๊สมันก็บ่แข็ง
เออ
ปลาขาวนะ
แช่น้ำแข็งบ่อยากแข็งเด้
ย่างกินหมด ไอ้ย่างทั้งขี้ทั้งหยังหั่นแหละ
กินหมดเก็ดนั่นแหละ
เออ ค่อยไปย่างเมื่อวานนี้ โอ้ บ่มันดีเฮ้ยวะ
ทอดให้กรอบๆ แล้วซัดแม่งหมดทั้งขี้ทั้งเกล็ด
บ่แข็งคือหน้าแล้งเด้
ปลากานี่ล้างน้ำแล้วก็ทอดเลย ตำส้มบักหุ่งใส่มันเนี่ย จังซี่แล้วเขายังบ่มาหา
จับบักหุ่งใส่ตู้เย็นไว้เป็นอาทิตย์พุ้น
อันนี้ โอ้ ส่งนายแล้ว
แซ่บตั๋วปลาหน้านี่มัน เพราะว่ามันกินดอกข้าว ปลาหน้าดอกข้าวเนาะ
เดือน 11 แล้ว
เออ
จ้าละ
สิเจ้าว่าฝนสิตกหมดง่ายได้บ่ หมดง่ายได้ มีอีกได้ฝนนะ
ฝนยังบ่หมดดอกเด้อแม่เด้อ
เออ ฝนบ่มี บ่หมดง่าย ยังมีอีก
หมดเดือนตุลา
ปีนี้แหละน้ำสิท่วมเข้า
เออ เดือนนี้หมดเดือนพุ้น ตอนนี้ยังหลายอยู่ฝนนะ คือสิบ่ได้ไปยืนตากแดดเด้อ
เจ้าว่า
สาแล้วพุ้นแหละจังหมดฝน
เลยไปพุ้นแหละ หมดแล้วมันก็ยังลินๆ อยู่หั่นแหละ
ลอยกระทงยังมีฝนเด้อ
เออ มีติ
เออ
ไปซ้ำลอยกระทงเนาะ
เออ ลอยกระทงซ้ำไทยเด้ พุ่น ข้างพุ่น
นี่ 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 โอ้
สองตัวสามตัวแล้วตัวยังบ่เห็นจัก
ปลารดเพิ่น
เอา เอา
อยู่ค่ะ ตึกของอีน้อยกะค่ะ ปลาขาว มันบ่ถึก
สิได้เปิดเบิ่งดู
หาปูหาปลาเด้อ
โอ้ โอ้ย ขนาดมาแป๊บเดียวนะนี่ยังได้ปานนี้ อื้อหือ โอ้ มันบ่ถึกแต่ตอนที่ข้อยมาอยู่นี่ละมั้งเนี่ย
บ่ มื้อนี้บ่ได้ขายหยังดอก บ่มีของขายอะ
จ้า คลิปนี้ก็จะลงไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ช่วยติดตาม ช่วยกดซับสไครบ์ให้สมศรีด้วยนะคะ ชีวิตบ้านนอกชนบท ยกยอหาปลาช่วงน้ำหลากน้ำลงน้ำขึ้น คลิปนี้ก็ลงไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ